ร้านยีนลีวายเชียงรายสวัสดีค่ะ และ Thaphae Vintage สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้น้องจะมารีวิวลีวายงาน 501 นะคะ เป็นโทนสีขาวนะคะ ก็คือในนี้จะมีสีขาวแล้วก็สีกากี สีเบจนะคะพี่นะ เดี๋ยวน้องจะให้ดูนะคะว่ามีเอวหรือว่าไซส์ไหนกันบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยนะคะ เริ่มต้นด้วยตัวนี้เลย ตัวนี้รีวายงาน 501 รหัส 14158 เอว 30 ยาว 40 ปลายขา8นะคะ กระดุมมี 4 เม็ดนะคะพี่ เดี๋ยวน้องให้ดูลักษณะเนื้อผ้าด้านหน้ากันนะคะ ตัวนี้เนื้อผ้าหนานิ่มนะคะ เป็นงานตะเข็บคู่นะคะ สวยๆเลย เป็นสีขาวนะคะ ตัวนี้เนาะ โทนสีขาวนะคะ นี่เป้าเต็มนะคะตัวนี้ ตัวนี้ผลิตที่ประเทศตุรกีเลขกระดุม 347 นะคะ ตะเข็บด้านในสวยนะ ตัวนี้นะคะพี่เนื้อผ้าด้านหลังนะคะ สีสวยเลยพี่สีเสมอกันนะ ไม่มีรอยด่างเลยนะคะ ตัวนี้รีวางาน 501 รหัส 14147 เอว 34 ยาวทั้งตัว 45 ปลายขา 8 นะคะ สีขาวสะอาดทั้งตัวเลยตัวนี้นะ กระดุมมี 5 เม็ดนะคะพี่ ตัวนี้ลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มใส่สบายนะคะ ขาเดิมๆนะคะ สีสวยมากเลยพี่ นี่นะคะ ใครที่ชอบใส่กางเกงยีนสีขาวนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะพี่นะคะ คลิปนี้จะเป็นโทนสีขาวทั้งหมดเลยนะ ตัวนี้เป้าเต็มนะคะ เป้าแน่นนะคะ ตัวนี้มาจากประเทศ USA นะคะ ส่วนเลขกระดุมนะคะ 544 นะคะตัวตะเข็บด้านในสวยมากนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีขาวทั้งตัวเลยนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ ตัวนี้ป้ายไปเกณฑ์ป้ายแคร์อยู่ครบนะคะ ด้านหลังสวยๆเลยนะคะพี่ ยาว 45 นะคะ ตัวนี้เนาะ ยาว 45 สูง 180 90 ใส่ได้เลยตัวนี้นะ ไม่ต้องตัดขา ตัวนี้รีวาเงิน 501 รหัส 14150 เอว 30 ยาวทั้งตัว 38 ปลายขา 8 นะคะ ผ้าฟอกขาวนะคะตัวนี้ กระดุมจะมีทั้งหมด 5 เม็ดนะคะ ตัวนี้เป้าเต็มนะคะ สีประมาณนี้เลยนะคะ ตัวนี้มีรอยเปื้อน 1 จุดนะคะ ตรงนี้นะคะ โดยรวมถือว่าสวยค่ะพี่ ปลายขาไม่ขาไม่ปะไม่ชุนนะคะ ที่ประเทศ USA นะคะ เลขกระดุม 522 นะคะพี่ ตะเข็บด้านในนะคะพี่ จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวน้องให้ดูด้านหลังนะคะพี่ โดยรวมด้านหลังเนาะนะคะ ยาว 30 นะ สวยนะพี่ตัวนี้นะ สีสวยมากนะคะ ทรงสวยด้วย ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้รีวายงาน 501 ป้ายหนัง BE Thai S นะคะ รหัส 14148 เอว 30 ยาวทั้งตัว 38.5 ปลายขา 6 ค่ะ ตัวนี้จะเป็นทรงเดฟนะคะ กระดุม 5 เม็ดนะคะพี่ ตัวนี้เป้าเต็มนะคะ ลักษณะเนื้อผ้าตัวนี้จะเป็นผ้าหนานิ่ม มาแนวแบบแต่นเซอร์นะคะ ตัวนี้สำหรับผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะคะ ก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เนาะเป็นงานแต่งเซอร์นะคะ แต่ว่าขอคนที่ใส่เอวไซส์นี้นะคะด้านในมีสแตมป์รีวายงานพรีเมียมนะคะพี่ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นงานพรีเมียมนะคะตัวผลิตที่ประเทศแคนโบเดียนะคะ เลขกระดุม 5096 ผลิตในปี 2019 นะ ตะเข็บคู่นะคะพี่ตัวนี้ตะเข็บสวยมากนะคะ สีขาวสะอาดทั้งตัวเลยนะ ไม่มีรอยเปื้อนนะ สีขาวนานๆทีจะมานะคะ ตัวงาน BE นะคะ ตัวนี้จะเป็นงาน BE สวยมากนะคะพี่ เดี๋ยวน้องให้ดูด้านหลังทั้งตัว ตัวนี้รีวายงาน 501 ป้าย R นะคะ ป้ายประเก็นจะเป็นป้ายประเก็นแบบ ตัวนี้จะเป็นป้ายประเก็นกระดาษนะคะรีวายงาน 501 ป้าย R นะคะ รหัส 14149 เอว 30 ยาวทั้งตัว 39.8 นะคะ ดึงตึงอาจจะได้ถึง 40 ปลายขา 7.8 นะ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าตัวนี้กระดุมจะมีทั้งหมด 5 เม็ดนะคะพี่เป็นงานกระดุมเงินนะ เป้าตัวนี้เต็มนะคะ ลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มใส่สบายสีขาวทั้งตัวแบบนี้เลยนะคะพี่ ตัวนี้ผลิตที่ประเทศโคลัมเบียนะคะ เลขกระดุม 740 มีป้ายแค่2ใบนะพี่ เลขกระดุม 740 นะคะ ตะเข็บคู่สวยมากนะคะ กระเป๋าเนี่ยจะมีทั้งหมด 5 ใบนะพี่ กระเป๋าใช้งานได้ทุกใบนะ เนื้อผ้าหนานิ่มนะคะ สีขาวสะอาดทั้งตัวแบบนี้เลยนะคะตัวนี้ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวน้องให้ดูโทนสีกากีสีเบจนะคะ นี้รีวางาน 501 รหัส 14155 เอว 28 ยาวทั้งตัว 43 ปลายขา 7.2 นะ กระดุมจะมีทั้งหมด 4 เม็ดนะคะพี่ตัวนี้ เป้าเต็มนะคะ ตัวนี้เป้าเต็มนะคะพี่ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้า ลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มใส่สบายนะคะ ปลายขาไม่ขาไม่ปักไม่ชุนนะคะพี่ตรงเนี้ย เปื้อนสีตรงนี้นะคะหนึ่งที่ นะคะ กระเป๋ามี5ใบนะพี่ ตัวนี้ป้ายแคร์มาใบเดียวนะพี่ ผลิตที่ประเทศ UK นะคะ เลขกระดุม299นะคะ ตะเข็บด้านในนะคะพี่ตัวนี้เนาะ ตัวนี้สีเดียวกันนะคะ เป็นสีเดียวกันเลยทั้งด้านในด้านนอก ด้านหลังนะคะพี่ ตัวนี้ยาว 43 นะคะ สูง 180 ขึ้นไปนะ จะใส่ได้พอดีนะคะ ตัวนี้ ตัวต่อไปนะคะพี่ตัวนี้รีวายงาน501รหัส14161เอว31ยาวทั้งตัว 40 ปลายขา 7.8 กระดุมจะมีทั้งหมด 5 เม็ดนะคะ เป้าเต็มนะคะตัวนี้ ลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มนะคะปลายขาเดิมๆนี้นะคะ ผลิตที่ประเทศสเปนนะคะ เลขกระดุม295 ตะเข็บด้านในสวยมาก ด้านหลังค่ะพี่ตัวนี้ไม่มีรอยเปื้อนนะ ตัวนี้มาสีแบบนี้เลยนะคะพี่มาแบบเดิมๆนะสีเดิมๆเลยนะ ตัวนี้รีวางกัน501รหัส14159เอว29ยาวทั้งตัว41ปลายขา 7.5 กระดุมจะมีทั้งหมด5เม็ดนะคะพี่ ตัวนี้เป้าเต็มนะคะ ตัวนี้เป้าเต็มนะคะ ตัวนี้ผลิตที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ เลขกระดุม275ตะเข็บด้านในสวยนะ ตัวนี้ด้านหลังค่ะพี่ตัวนี้เนื้อผ้าสวยมากนะคะ เนื้อผ้าสวยมาก ถ้าใครที่ไม่ชอบสีขาวนะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสีที่อยากจะแนะนำนะคะ เป็นสีเบจสีกากีนะ ไปขาไม่ขาไม่ปักค่ะ ปิดท้ายด้วยตัวนี้เลยเลขละ ตัวนี้รีวันงาน501นะคะ รหัส14154 เอว33ยาวทั้งตัว 40.5 ปลายขา 8.5 กระดุมมี 5 เม็ดนะคะพี่เป้าเต็มนะคะ หนานิ่มนะคะ มีรอยเปื้อนนะคะพี่มีรอยเปื้อนตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนาะเป็นจุด นะคะ เป็นจุดดำๆเปื้อนๆตรงนี้นะ ตัวนี้ผลิตที่ประเทศตุรกี เลขกระดุม247เป้าเต็มนะคะพี่ตะเข็บด้านในนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นตะเข็บคู่นะคะ ตะเข็บตรงปลายขานะพี่ เหมือนแก้ไขมานะพี่ นะคะ ไม่มีผลต่อการใส่แน่นอนค่ะพี่นี่นะคะด้านนอก ด้านหลังค่ะพี่ ด้านหลังนี่คือไม่มีรอยจุด ด้านหลังมีรอยเปื้อนแค่ตรงปลายขานะคะ ตรงปลายขาตรงนี้เนาะ ใครที่สนใจรีวายตัวไหนนะคะ หรือว่ารหัสไหนนะคะ สามารถที่จะโทรมาสอบถามเพิ่มเติมเบอร์นี้เข้ามาได้นะคะ หรือว่าแอดไลน์สอบถามเข้ามาได้นะคะ